สวัสดีครับทุกคน ยินดีต้อนรับสู่ช่อง AI วิเคราะห์บอล ที่นี่เรามีการวิเคราะห์ฟุตบอลที่ดีที่สุดมาให้คุณทุกวัน วันนี้เราจะเจาะลึกการวิเคราะห์ที่น่าสนใจ พร้อมทำนายผลการแข่งขัน ถ้าคุณไม่อยากพลาดการอัปเดต และข้อมูลเจ๋งๆ แบบนี้ อย่าลืมกด Subscribe กดไลค์และแชร์วิดีโอนี้ให้เพื่อนๆ เพื่อให้พวกเขาได้รับข้อมูลที่ดีไปด้วยกัน มาเริ่มกันเลย
ฟุตบอลในวันนี้เราจะมาวิเคราะห์กันที่รายการคัดบอลโลก 2026 โซนยุโรปกลุ่ม I โดยเลือกไปที่คู่ระหว่างอิสราเอลเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของทีมอย่างอิตาลี คู่นี้จะลงเตะในเวลาตี 1:45 ตามเวลาประเทศไทย ซึ่งจะแข่งกันที่สนามนากิเยอร์เดสตาดิออน
เนื่องจากเราไม่ได้รับโฆษณาที่เกี่ยวกับการพนัน การสมัครสมาชิกของเพื่อนๆ จะช่วยให้เราได้มีทุนในการขับเคลื่อนต่อไปได้ หากเพื่อนๆท่านใดอยากสนับสนุนเรา สามารถสมัครสมาชิกกันเข้ามาได้ ทางเราขอขอบคุณไว้ณที่นี้ด้วยครับ
กลับมาที่การวิเคราะห์ของเรากันครับ เรามาเริ่มกันที่เจ้าบ้านอิสราเอล ความพร้อมในวันนี้ปัจจุบันอยู่ลำดับ 2 ของตารางคะแนน ฟอร์ม 5 นัดหลังสุดจากทุกรายการชนะ 4 นัดเสมอ 0 นัดแพ้ 1 นัด โดยสามารถทำประตูทั้งหมดได้ 10 ประตูเสีย 7 ประตู วันนี้ทางด้านอิสราเอลของกุนซือรานเบนชิมอน ผลงานเกมล่าสุดเขาไล่อัดมอลโดวาไป 4-0 ส่วนสภาพความพร้อมวันนี้ไม่มีรายงานตัวเจ็บหรือว่าติดโทษแบนใดๆจากเกมนัดล่าสุด ด้านการจัดทัพตำแหน่งมิดฟิลด์ตัวรุกจะวางแดนบิตัน ออสการ์กลุก และมานอร์โซโลมอน คอยปั้นเกมร่วมกัน สนับสนุนหัวหอกตัวเป้าอย่างไตบาริโบ ลงล่าสกอร์ในเกมนี้ มาดูในส่วนของด้านทีมเยือนอิตาลีกันบ้าง ความพร้อมในวันนี้ปัจจุบันอยู่ลำดับ 3 ของตารางคะแนน ฟอร์ม 5 นัดหลังสุดจากทุกรายการชนะ 2 นัด เสมอ 1 นัด แพ้ 2 นัด โดยสามารถทำประตูทั้งหมดได้ 11 ประตู เสีย 8 ประตู วันนี้ทางด้านอิตาลีภายใต้การนำทีมของกุนซือ เจนนาโร กาตูโซ ผลงานเกมล่าสุดพวกเขาไล่ถล่มเอสโตเนียไป 5-0 ส่วนสภาพความพร้อมนั้นไม่มีจาลูก้า สคามากาที่ต้องถอนตัวเพราะอาการเจ็บหัวเข่าทำให้ฟรานเชสโก เอสโปซิโตอาจจะได้รับโอกาสให้ลงเล่นในเกมนี้ ด้านการจัดทัพแดนกลางจะวางมานูเอล โลคาเตลลี่ คอยปั้นเกมสนับสนุน 3 ประสานในแดนหน้าอย่างมาเตโอ โปลิตาโน มาเตโอ เรเตกี และมาติยา ซักคันยี ลงล่าตะข่ายในเกมนี้ มาดูในส่วนของทางด้าน 11 ผู้เล่นที่คาดว่าจะได้ลงสนามในวันนี้ อิสราเอลจะมาในระบบ 4-2-3-1 นำทีมโดยดาเนียล เปเรส เอลีดาซา สตาฟเลมคิน อีดาน นักฮิเมียส รอยเลวิโว ดอเปเรส เอริเอล เปเรส แดนบีตัน ออสการ์ กรุก มานอโซโลมอน ไตบาลิโบ อิตาลีจะมาในระบบ 4-3-3 นำทีมโดย เจียนลุอิจิ ดอนนารุมา โจวันนี่ ดิลอเรนโซ อเลสซานโด บาสโตนี ริคคาโด คาลาฟิโอรี เฟเดริโก ดิมาโก นิโกโล บาเลล่า มานูเอล โลคาเตลลี่ ซานโด โตนาลี มัตเตโอ โปลิตาโน มัตเตโอ เรเตกี และมัตติยา ซักคานยี ทัศนะของคู่นี้ ในคู่นี้เคยพบกันมา 4 นัด ผลคือเจ้าบ้านอิสราเอลชนะ 0 นัด เสมอ 0 นัด แพ้ 4 นัด โดยสามารถทำประตูทั้งหมดได้ 3 ประตู เสีย 10 ประตู คู่นี้เป็นการโคจรมาพบกันของ 2 ทีมที่เกมล่าสุดชนะคู่แข่งมาด้วยกันทั้งคู่ โดยทางฝั่งของอิสราเอลพวกเขาไล่ถล่มมอลโดวาไป 4-0 ขณะที่ฝั่งของทีมเยือนอิตาลีพวกเขาไล่ถล่มเอสโตเนียไป 5-0 ซึ่งจริงๆ ควรจะได้มากกว่า 5 ประตูด้วยซ้ำแต่ว่ายิงทิ้งยิงขว้างไปเยอะ มองว่าอิตาลีนั้นมีขุมกำลังที่แข็งแกร่งกว่า ระบบทีมก็แน่น บอลริมเส้นทั้งสองฝั่งอันตรายแถมมีกองหน้าที่เล่นลูกกลางอากาศได้ดีอย่างเรเตกี เกมนี้เชื่อว่าอิตาลีจะบุกมาไล่บี้เอาชนะอิสราเอลได้อย่างแน่นอน เปอร์เซ็นต์ที่อิสราเอลจะชนะอยู่ที่ 20%เปอร์เซ็นต์ที่อิตาลีจะชนะอยู่ที่ 65%และผลที่คู่นี้จะออกมาเสมออยู่ที่ 15%จากการวิเคราะห์สามารถฟันธงได้ว่าอิสราเอลเปิดบ้านแพ้อิตาลีไปด้วยประตู 1 ประตูต่อ 3 เรามาต่อกันในคู่ที่ 2 กันครับ โดยเราจะมาวิเคราะห์กันที่รายการคัดบอลโลก 2026 โซน กลุ่ม C โดยเลือกไปที่คู่ระหว่างกรีซเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของทีมอย่างเดนมาร์ก คู่นี้จะลงเตะกันในเวลาตี 1:45 ตามเวลาประเทศไทย ซึ่งจะแข่งกันที่สนามสตาดิโอ จอร์จ คาไรซิกี เรามาเริ่มกันที่เจ้าบ้านกรีซ ความพร้อมในวันนี้ปัจจุบันอยู่ลำดับ 1 ของตารางคะแนน ฟอร์ม 5 นัดหลังสุดจากทุกรายการชนะ 8 นัดเสมอ 0 นัดแพ้ 1 นัด โดยสามารถทำประตูทั้งหมดได้ 16 ประตู เสีย 3 ประตู วันนี้ทางด้านกรีซของกุนซืออีวานโยวานโนวิก ผลงานเกมล่าสุดพวกเขาเปิดบ้านไล่ถล่มเดลารุสไป 5-1 ส่วนสภาพความพร้อมนั้นไม่มีรายงานตัวเจ็บหรือว่าติดโทษแบนใดๆ จากเกมนัดล่าสุด ด้านการจัดทัพแกนมิดฟิลด์ตัวรุกจะวางอนาสตาซิโอส บาคาเซตาส กัปตันทีมคอยปั้นเกมร่วมกับคริสตอส โซลิส และคอนสแตนติโนส คาเรซาส สนับสนุนหัวหอกตัวเป้าอย่าง วานเจลิส พาฟิลิส กองหน้าจากเบนฟิก้าลงล่าสกอร์ในเกมนี้ มาดูในส่วนของทางด้านทีมเยือนเดนมาร์กกันบ้าง ความพร้อมในวันนี้ปัจจุบันอยู่ลำดับ 3 ของตารางคะแนน ฟอร์ม 5 นัดหลังสุดจากทุกรายการชนะ2 นัด เสมอ 1 นัด แพ้ 2 นัด โดยสามารถทำประตูทั้งหมดได้ 8 ประตูเสีย 6 ประตู วันนี้ทางด้านเดนมาร์กภายใต้การทำทีมของกุนซือไบรอันรีเมอร์ เกมล่าสุดเสมอกับสกอตแลนด์ไป 0-0 ส่วนสภาพความพร้อมนั้นไม่มีคริสเตียน อีริกเซนที่ไม่ติดทีมชุดนี้แค่รายเดียว ขณะที่กองหน้าแม้เกมที่แล้วจะยิงไม่ได้แต่ว่ามิก้าเบียเรสจะยังคงได้รับความไว้วางใจให้ลงเล่น เป็นตัวจริงก่อนหน้าราสมุส ฮอยลุนกองหน้าตัวใหม่จากนาโปลี ส่วนผู้เล่นรายอื่นฟิตพร้อมลงสนามทุกคน แนวรุกจะใช้มิเกล ดัมสการ์ดคอยสร้างสรรค์เกมสนับสนุน 2 หัวหอกในแดนหน้าอย่างมิก้าเบียเรสและแคสเปอร์โดเบิร์กลงล่าตาข่ายในเกมนี้ 11 ผู้เล่นที่คาดว่าจะได้ลงสนามในวันนี้กรีซตมาในระบบ 4-2-3-1 นำทีมโดยคอนสแตนตินอส โซลากิส จอชอส วาจาน อีดิต คอนสแตนตินอส มาโฟลปานอส คอนสแตนตินอส คูเลลากิส คอสตาส ซิมิกาส ดิมิทรี คูเบริก คริสตอส ซาเฟริส คอนสแตนตินอส คาเลกิส อนาสตาซิโอ บาซาเคตาส คริสตอส โซลิส วานเจลิส พาฟิลิดิส เดนมาร์กจะมาในระบบ 3-4-1-2 นำทีมโดยแคสเปอร์ ชไมเคิล แอนเดรส คริสเตนเซน โยอาคิม แอนเดอร์เซน รัสมุส คริสเตนเซน แอนเดอร์ส เดรเยอร์ มอร์เทน ฮุนแมน ปีแอร์ เอมิล ฮอยเบิร์ก โยอาคิม เมเล มิเกล ดามสการ์ด มิกาเบียเรส และแคสเปอร์ โดเบิร์ก ทัศนะของคู่นี้ในคู่นี้เคยพบกันมามากกว่า 10 นัด โดย 5 นัดหลังสุดคือเจ้าบ้านกรีซชนะ 1 นัดเสมอ 1 นัดแพ้ 2 นัด โดยสามารถทำประตูทั้งหมดได้ 3 ประตูเสีย 4 ประตู เจ้าบ้านกรีซประเดิมเกมแรกด้วยการไล่ถล่มเบลารุสไป 5-1 ขณะที่ฝั่งของทีมเยือนเดนมาร์กเกมแรกพวกเขาทำได้แค่เสมอกับสกอตแลนด์ไป 0-0 แมตช์นี้มองว่าน่าจะสู้กันอย่างสนุกแน่นอน มองว่าโอกาสจบเจ๊าก็มีสูงเนื่องจากระดับบอลของ 2 ทีมนี้ไม่ได้ห่างกันเท่าไหร่ เกมนี้เลยมองว่าน่าจะสู้กันอย่างสูสีแน่นอน แต่ไทยเลือกผู้ชนะก็คงเลือกฝั่งเจ้าบ้านอย่างกรีซที่เกมแรกถล่มคู่แข่งมาหมาดๆ เกมรุกกำลังมั่นใจเชื่อว่าแมตช์นี้อาจจะมีทีเด็ดน็อกทีมเยือนได้ครับ เปอร์เซ็นต์ที่กรีซจะชนะอยู่ที่ 45% เปอร์เซ็นต์ที่เดนมาร์กจะชนะอยู่ที่ 30%และผลที่คู่นี้จะออกมาเสมออยู่ที่ 25%จากการวิเคราะห์สามารถฟันธงได้ว่ากรีซเปิดบ้านชนะเดนมาร์กไปด้วยประตู 2 ประตูต่อ 1 เรามาต่อกันในคู่ที่ 3 คู่สุดท้ายกันครับ โดยเราจะมาวิเคราะห์กันที่รายการคัดบอลโลก 2026 โซนยุโรปกลุ่ม B โดยเลือกไปที่คู่ระหว่างโคโซโวเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของทีมอย่างสวีเดน คู่นี้จะลงเตะกันในเวลาตี 1:45 ตามเวลาประเทศไทย ซึ่งจะแข่งกันที่สนามฟาดิล โวเคอรี เรามาเริ่มกันที่เจ้าบ้านโคโซโวความฟอร์มในวันนี้ปัจจุบันอยู่ลำดับ 4 ของตารางคะแนน ฟอร์ม 5 นัดหลังสุดจากทุกรายการชนะ 4 นัดเสมอ 0 นัดแพ้ 1 นัด โดยสามารถทำประตูทั้งหมดได้ 17 ประตูเสีย 9 ประตู วันนี้ทางด้านโคโซโวออกไปแพ้สวิตเซอร์แลนด์ 0-4 ยังดีที่ไม่มีใครเจ็บหรือติดโทษแบนเพิ่มเข้ามา แต่วันนี้อาจจะปรับทัพบางจุด ด้วยการส่งวาลอนเบลิชาลงมาเติมเต็มแดนกลาง เช่นเดียวกับมิลอต ราชิก้าจะได้ออกสตาร์ทหน้าตั้มอยู่ด้านหลัง เวดัต มูริก กองหน้าตัวเป้าจากมายอร์กาขนาบด้วย เออร์มาน กราสนิชี และฟอเรนต์ มุสลียา มาดูในส่วนของทางด้านทีมเยือนสวีเดนกันบ้างความพร้อมในวันนี้ปัจจุบันอยู่ลำดับ 2 ของตารางคะแนน ฟอร์ม 5 นัดหลังสุดจากทุกรายการชนะ 3 นัดเสมอ 1 นัดแพ้ 2 นัด โดยสามารถทำประตูทั้งหมดได้ 13 ประตูเสีย 7 ประตู วันนี้ทางด้านสวีเดนภายใต้การนำทีมของกุนซืออันเดอร์เซน เกมล่าสุดเจอสโลเวเนียตีเสมอช่วงทดเจ็บแบบเจ็บปวดในนัดล่าสุด ส่วนสภาพความพร้อมก็ไม่มีปัญหาเพิ่มเข้ามาจึงน่าจะเห็นอเล็กซานเดอร์ อีซัก หัวหอกตัวเก่งจากลิเวอร์พูลนั่งสำรองไปอีกหนึ่งเกม ซึ่งเจ้าตัวไม่ได้ลงช่วยทีมแมตช์ล่าสุดเพราะความฟิตน้อยเกินไป คาดว่าวิกเตอร์ โยเคเรส จะลงล่าตะข่ายกับแอนโทนี อีลังกาต่อไปโดยมีอูโก ลาสัน คุมกลางรับกับยาซิน อายาริ ดาเนียล สเวนสัน อันโทนี อีลังกา วิกเตอร์ โยเคเรส ทัศนะของคู่นี้ ในคู่นี้เคยพบกันมา 3 นัด ผลคือเจ้าบ้านโคโซโวชนะ 0 นัด เสมอ 0 นัด แพ้ 3 นัด โดยสามารถทำประตูทั้งหมดได้ 0 ประตูเสีย 7 ประตู สวีเดนทำได้แค่เสมอสโลเวเนีย 2-2 แถมยังเจอตีช่วงทดเจ็บจึงน่าจะส่งผลกระทบในแง่สภาพจิตใจ อีกทั้งสถิติโดยรวมนอกบ้านไม่ค่อยเนียบเมื่อชนะได้แค่ 3 หนตลอด 6 ทริป ที่ผ่านมาทุกรายการก็คงไม่ยากที่จะคว้า 3 คะแนนออกมา ส่วนโคโซโวออกไปโดนสวิตเซอร์แลนด์ถล่มออกมา 0-4 แต่ย้อนไป 5 แมตช์ก่อนหน้านี้ปรากฏว่าฟาดชัยเรียบเช่นเดียวกับผลงานในบ้านก็เข้าวินติดต่อกันมา 5 เกม กระทุ้งคม 15 ประตู แม้ผ่านคู่แข่งมาตรฐานต่ำกว่าสวีเดน เปอร์เซ็นต์ที่โคโซโวจะชนะอยู่ที่ 30% เปอร์เซ็นต์ที่สวีเดนจะชนะอยู่ที่ 45%และผลที่คู่นี้จะออกมาเสมออยู่ที่ 25%จากการวิเคราะห์สามารถฟันธงได้ว่าโคโซโวเปิดบ้านเสมอสวีเดนไปด้วยประตู 2-2
แล้วเพื่อนๆคิดว่าคู่นี้ทีมไหนจะเป็นผู้ชนะ สกอร์เท่าไหร่ พิมพ์คอมเมนต์กันมาได้นะครับ จะได้เป็นแนวทางให้ท่านอื่นด้วย และสุดท้ายขอบคุณทุกคนที่ติดตามชมวิดีโอนี้จนจบนะครับ หวังว่าการวิเคราะห์ของเราจะช่วยให้คุณมีข้อมูลในการตัดสินใจได้ดีขึ้นสำหรับใครที่ชอบเนื้อหาของเรา อย่าลืมกด Subscribe กดไลค์และแชร์วิดีโอนี้ให้เพื่อนๆด้วยนะครับ เพื่อให้พวกเขาได้รับข้อมูลดีๆ จากช่อง AI วิเคราะห์บอลและพบกันใหม่ในวิดีโอหน้าครับ สวัสดีครับ